สวัสดีครับ ช่วงนี้ชมคลิปถนนรัตนาธิเบศร์ท่าเรือสะพานพระนั่งเกล้านะครับ พอดีมา ธุระแถวนี้แล้วก็ทำคลิป ซะเลยนะครับ เพราะว่าดูแล้ววิวทิวทัศน์ค่อนข้างจะสวยงามนะครับ แล้วก็ ไม่ได้มาบ่อยๆนะครับ พอดีช่วงนี้ติดพันมาบ่อยๆ ก็เลย ลงคลิปให้ดูนะครับ อันนี้หลังจากผ่านถนนรัตนาธิเบศร์ก็ขึ้นสะพานนะครับ ขึ้นสะพานเพื่อที่จะมาถ่ายคลิป ตรงนี้ก็คือแม่น้ำเจ้าพระยา ยืนอยู่บน สะพานพระนั่งเกล้านะครับ ก็ ดูนะครับทิวทัศน์หรือก็ส่งไปทางโน้นเลยนะครับ ตรงนี้เนี่ย จะเป็นทางที่ แม่น้ำนะครับ ไปทางอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีนะครับ เรามาดูกันนะครับว่า บรรยากาศ วิวทิวทัศน์ ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ครับ ตรงนี้ก็อยู่ตรงกลางพอดีนะกลางสะพาน แล้วก็แพลน กล้องนะครับ ไปทางนี้อันนี้ก็คือจะมุ่งหน้าไปโน่นเลยนะครับ อำเภอปากเกร็ด หรือว่าท่าน้ำปากเกร็ดนะครับ แล้วก็ไปปทุมธานีนะขึ้นเหนือนะครับ ตรงนี้ ก็จะมี คอนโดแล้วก็แฟลต สวยๆนะครับ ตรงนี้ดูตามภาพได้เลยนะครับเนี่ย ตรงนี้นะครับส่วนใหญ่ปกติแล้วนะครับ จะเป็นชาวบ้านเข้ามาตกปลากันนะครับ เพราะแต่ช่วงนี้เขาจะหลบแดดนะครับ ไปตกปลาอยู่แถวแถวริม ฝั่งแม่น้ำนะครับ ตรงกลางแม่น้ำตรงนี้เขาก็ ไม่ได้มายืนตกกันนะครับ ปกติก็จะเห็นกันเป็นสิบเป็นสิบสิบคนนั่นแหละนะครับ ที่มาตกปลาตรงนี้ พอดีเขา มันเป็นช่วงกลางวันแดดร้อนหน่อยเขาก็เลย หลบนะครับ ไปตกแถวริมริมฝั่งก็เป็นพีบ้าเฉพาะแอดนี่แหละมายืนอยู่ ตรงกลางกลางแดดเนี่ยมาถ่ายคลิปตรงนี้นะครับ โอเคครับไม่เป็นไรครับดูกันต่อนะครับ สำหรับตรงนี้ก็เป็นช่วงของ มุมมองนะครับ จะหันหน้าไปทาง อีกฝั่งหนึ่งนะครับ คือเป็นทางทิศทางแม่น้ำลงนะครับ ตรงนี้น้ำลงไปทางท่าน้ำนนท์ แล้วก็ สะพานเจษฎาบดินทร์นะครับ เมื่อสักครู่เรามาฝั่งนี้แล้วนะครับ ครับ มาฝั่งตรงข้ามนะเมื่อสักครู่ ช่วงแรกเนี่ยก็จะเป็นฝั่งที่จะมอง มุ่งหน้าไปทางอำเภอปากเกร็ดหรือว่าจังหวัดปทุมธานี พอตรงนี้ก็คือมุ่งหน้า ไปทางตัวจังหวัดนะครับ เข้ากรุงเทพนะครับ ก็จะเห็น สะพาน แวบๆนะครับ เป็นสะพานเจษฎาบดินทร์นะครับ ที่ ขึ้นช่วงนนทบุรีไปลง อีกฝั่งหนึ่งนะครับนี่ครับตรงนี้เป็น ช่วงขาลงนะครับ เนี่ยสะพานเจษฎาบดินทร์ตรงนี้ ก็จะไปโน่นเลยนะครับ วัดเฉลิมพระเกียรติแล้วก็ แถวบางสีเมืองนะครับตรงนี้ ครับหลบแดดหลบร้อนลงมาดูท่าเรือกันบ้างนะครับ เป็นท่าเรือพระนั่งเกล้านะครับ ก็ ตรงนี้ก็มีผู้คนมาใช้บริการเยอะแยะไปหมดนะครับ แต่ว่าช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงเวลางานเวลาการเขาก็เข้าไปทำงานก่อนนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะหนาแน่นช่วงเช้าช่วงตอนเย็นนะครับ ครับคลิปนี้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามรับชม ขาดตกบกพร่องยังไงก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับ ครับโชคดีมีความสุขครับ ขอบคุณครับ